เอาละค่ะมาดูเรื่องที่เหมือนว่าจะยิ่งใกล้ตัวเข้ามาอีกนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยที่จะดีใจเท่าไหร่นะสำหรับเรื่องนี้เพราะว่าหลังจากที่ทั่วโลกเริ่มจะคลายล็อกมาตรการที่ควบคุมดูแลโควิดแล้วเนี่ยนะคะทำให้ภาระหลายๆอย่างก็ถูกผลักกลับมาที่ประชาชนนะคะอย่างประเทศไทยเองเนี่ยเรื่องของพลังงานหลายคนดีใจได้ไม่นานนะคะได้ใช้ก๊าซราคาถูกน้ำมันราคาถูกแต่ว่าสักประมาณมิถุนายนนะคะใกล้ๆสิ้นเดือนเนี่ยดูเหมือนว่าภาระต่างๆเริ่มจะกลับมาแล้วนะคะกระทรวงพลังงานก็เลยขยายเพดานวงเงินนะคะสำหรับการดูแลราคาก๊าซหุงต้มเพื่อคงราคาก๊าซถังขนาดประมาณสิบห้ากิโลกรัมไว้ที่สามร้อยสิบแปดบาทแต่ว่าถึงแค่ยี่สิบสามมิถุนายนนี้เท่านั้นค่ะ เรื่องนี้นะคะคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานบอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงครั้งล่าสุดเนี่ยมีการพิจารณาทิศทางราคาน้ำมันแล้วก็ก๊าซหุงต้ม LPG เนี่ยนะคะอยู่ในทิศทางปรับเพิ่มขึ้นหลังจากที่ทั่วโลกก็คลายล็อกดาวน์ดังนั้นเพื่อดูแลภาคประชาชนในประเทศต่อไปค่ะกบน.ก็เลยมีการขยายวงเงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงบัญชี LPG ให้สามารถติดลบเพิ่มจากเดิมที่กำหนดเอาไว้ไม่เกิน เจ็ดพัน ล้านบาทก็ขยับมาเป็นไม่เกิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะแล้วก็เห็นชอบเรื่องของมาตรการลดราคาขายส่งหน้าโรงกลั่นก็เลยทำให้ราคาขายปลีก LPG ถังประมาณ สิบห้า กิโลกรัมเนี่ยก็ลดลงนะคะเหลือ สี่สิบห้า บาทต่อถังลดลง สี่สิบห้า บาทต่อถังเหลือ สามร้อยสิบแปด บาทต่อถังแต่ว่าราคานี้เนี่ยก็จะอั้นถึงได้แค่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมกลับไปสู่สภาพความเป็นจริงกันนะคะเขาบอกว่าพยายามที่จะช่วยลดค่าครองชีพประชาชนนะคะในช่วงสถานการณ์โควิดค่ะ นอกจากนี้กระทรวงการคลังก็ยังชี้แจงกรณีที่ผู้ค้าน้ำมันปรับขึ้นราคาน้ำมันในเดือนนี้รวม หก ครั้งแล้วเนี่ยนะคะก็เป็นไปตามทิศทางราคาน้ำมันในตลาดโลกคุณสนธิรัตน์ว่าอย่างนั้นโดยวันนี้เนี่ยสัญญาณน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสตลาดนิวยอร์กก็ปรับขึ้นมาอยู่นะคะปรับขึ้นมาประมาณ สองจุดสามเก้า ดอลลาร์ก็อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดแปดสอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะซึ่งก็เป็นระดับปิดสูงสุดนับแต่ในรอบสองเดือนที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเบรนท์ตลาดลอนดอนก็ปรับเช่นกันนะคะประมาณ สองจุดสามหนึ่ง ดอลลาร์ก็อยู่ที่ สามสิบสี่จุดแปดหนึ่ง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วก็เป็นระดับการปิดที่สูงสุดในรอบสองเดือนเช่นกันนะคะอันนี้พอจะเห็นแนวโน้มกันแล้วใช่ไหมคะว่าหลังโควิดเนี่ยเราต้องผจญกับค่าครองชีพที่ มันตามขึ้นมาสูงขึ้นแน่นอนหลายรายการนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานยังบอกด้วยว่าแม้ช่วงนี้ราคาน้ำมันจะเริ่มปรับขึ้น แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อ สอง เดือนที่ผ่านมาก็จะพบว่าราคาขายปลีกน้ำมันในประเทศนั้นลดลงถึง หก บาทต่อลิตร หลายคนบอกว่าเออให้ประชาชนได้ใช้น้ำมันถูกบ้างเถอะนะคะ นานๆทีจริงๆ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหราคาดีดขึ้นไปสูงกว่าประเทศในแถบอาเซียนเลยนะคะ ซึ่งทางกระทรวงพลังงานก็ดูแลสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แล้วก็พร้อมจะปรับเปลี่ยนเงินกองทุนน้ำมันให้เหมาะสม เพื่อดูแลราคาในประเทศ ไม่ให้กระทบกับประชาชนมากเกินไป แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยฐานะเงินกองทุนน้ำมันสุทธิอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท ก็แบ่งเป็นบัญชีน้ำมันอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท ส่วนบัญชี LPG ก็ติดลบนะคะ อยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทค่ะ
ดูตัวเลขทางเศรษฐกิจไปดูที่ตลาดหุ้นไทยนะคะ การซื้อขายหลักทรัพย์ในหุ้นไทยปิดตลาดเช้านี้เขียวเลยค่ะ ก็ต้องบอกบอกว่าเขียวกันเลยนะคะสำหรับ สิบ อันดับแรก เป็นการซื้อขายหลักทรัพย์ในตลาดหุ้นไทยวันนี้ เซ็ต Index ปิดตลาดภาคเช้าอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่จุดสองศูนย์ จุดปรับขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดหกเจ็ด จุดนะคะ คิดเป็น สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น สี่พันสี่ร้อยแปดร้อยเอ็ด ล้าน สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยเอ็ด ล้านบาทนะคะ โดยเคลื่อนไหวในกรอบแค่ หนึ่งพันสามร้อยสี่จุดสี่เก้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบห้าจุดสามสาม จุดตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ